โอเคนะครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Werrahot1 ff นะครับ ซึ่งวันนี้เราไม่ได้มาเล่น Free Fire เนาะ วันนี้เราจะมาสอนตัด AM แบบพูดเสียงแบบนี้เลยนะ ก็คือคลิปที่แล้วเราก็สอนตัดไปแล้วนะครับผมนะ ก็คือคลิปนี้ นะครับผมนะ แต่คลิปนั้นผมไม่ได้พูดนะ แล้วก็ไม่ได้อธิบายอะไรเลย ก็คือพาทำอย่างเดียวนะ แต่วันนี้เราจะมาพาตัดกันนะครับผม ซึ่งเราก็ได้เพลงมาละ ท่านผู้ชมก็น่าจะได้ยินตั้งแต่ตอนเปิดคลิปผมเราก็ทำการ mark นะครับผมนะให้เรียบร้อยนะ ว่าตรงจังหวะกระเดือกมันอยู่ตรงไหนนะ โอเคมา ตอนแรกๆนะครับผมเราอาจจะเอาเป็นวิดีโอไปก่อนก็ได้ อ้าว วิดีโอที่ผมโหลดมาหายงั้นเหรอ ก็เยี่ยมเลย ขอไปโหลดวิดีโอก่อน โอเคครับผมนะเราก็ได้กลับมาแล้วนะ ผมคิดว่าผมจะใส่เป็น รูปอันนี้ไปแล้วกัน นี่อย่างนี้ แล้วก็ใส่เป็นบอกเอฟเฟกต์ แล้วก็ไทยนะครับ กดเปิด ท่านผู้ชมจะใส่เป็นวิดีโอหรืออะไรก็ได้นะครับ จะใส่เป็นวิดีโอจะใส่เป็นอะไรก็ได้นะครับ แล้วผมจะปรับให้สีมันสดขึ้นโดยการมาที่สีแล้วก็ความอิ่มตัว ตั้งค่ามาตรฐานแล้วก็ เพิ่มสีให้มันสดขึ้น นี่ แล้วก็ลดขนาดหน่อยเพื่อเพิ่ม ไอ้นี่นะครับ เพื่อเพิ่มให้มันดูแบบว่าแบบ ให้เพิ่มมัน ให้มันชัดขึ้นนะเพราะว่าถ้ายิ่งภาพมันใหญ่ภาพมันจะยิ่งแตก ก็น่าจะรู้กันอยู่แหละ โอเค ตรงจุดแล้ว โอเคนะครับประมาณนี้นะ แล้วผมนะครับ ก็จะทำให้มันหมุนนะ ถ้าผู้ชมจะทำยังไงก็ได้นะ แล้วแต่ อันนี้คือแล้วแต่เลย เอาสัก3รอบแล้วกัน แล้วก็ปรับตรงนี้แบบนี้ นี่ แล้วมันก็จะได้เป็นแบบนี้ นี่แบบนี้ แล้วก็เราจะเพิ่มเป็นรูปภาพนี้นะเข้าไปนะ เราทำให้มันเล็กก่อน นะครับ จากนั้นเราก็ขยายมาอย่างนี้ ให้มันสุดไอ้นี่เลยนะ ให้มันสุดกับตรงนี้เนี่ย ถ้ามีคีย์ลัดก็น่าจะดีมากเลยนะ หรือว่ามันมีวะ ถ้ามันมีมันก็จะดี นะครับ คีย์ได้ละ โอเคครับผมว่าเราได้แบบนี้นะนี่มันก็จะเป็นแบบนี้ ใช่ไหมมันก็จะเป็นแบบนี้ แต่เรานะครับ ก็จะกดเข้ามาตรงนี้นะ ก็คือรูปภาพเล็กนะครับ กดบวกเอฟเฟกต์ไป แล้วก็เข้ามาที่ย้ายเปลี่ยนแปลงครับผม แล้วก็มาที่สั่น แล้วก็ตั้งค่ามาตรฐานนะ โอเค ซึ่งเราไม่อยากให้มันสั่นมากก็ประมาณนี้ก็ได้ แล้วก็ปรับมุมเป็น 90 นะครับ 92 93 ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะ คือผมจะให้มันแค่นี้นะ ผมจะให้มันเล็กๆเลย แล้วผมค่อยให้มัน มาประมาณนี้ แล้วก็ ปุ๊บมาแบบใหญ่ แล้วก็มาแบบนี้ แล้วอันนี้ก็ปรับไปตอนเล็ก อุ้ย อะไรอีกแล้ววะเนี่ย โอเคนะ แล้วก็ปรับให้มันโตเลย นี่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราไม่ได้ปรับแค่นี้นะครับผม เรามาที่ไอ้ตรงย้ายขนาดเหมือนเดิมนะ แล้วก็ปรับตรงนี้นะครับผม ให้มันเป็นแบบนี้ เราจะปรับทุกๆ1ช่องนะครับผม ใน1ช่องมันก็จะมีให้ปรับนะ คือถ้ามันไม่ใช่ช่องมันก็จะไม่ให้ปรับนะ อันไหนที่เราปรับไปแล้วมันก็จะอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็คือมันจะเป็นแบบว่า นี่ ตอนแรกมันจะเป็นแบบแข็งๆทื่อๆแบบนี้แบบเอาเข้ามา แต่อันนี้มันจะเป็นแบบปุ๊บ แล้วมันก็จะหยุดแบบนี้นะ เอาง่ายๆปรับเหอะมันจะดีอะ ถ้าคุณตัดเอใหม่ๆอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ค่อยรู้ แต่คนที่เขาเล่นไอ้นั่นๆคนที่เขาปรับเอมนานๆแล้วก็คือเขาจะรู้นะครับผมว่ามันคืออะไร นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ นี่อย่างนี้มันก็จะได้อย่างเงี้ย จากนั้นให้เรากดตรงนี้นะ นี่มันก็จะมาใหม่เลย ให้เราเพิ่มรูปภาพอันเก่าครับผม กดบวกนะครับ แล้วก็เพิ่มไทยนะครับ สำหรับใครที่หาไทยไม่เจอก็มาที่บิดเบี้ยววาร์ปนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาก็จะเจอเลย นายมันอยู่แถวรองสุดท้าย แล้วก็กดการตั้งค่ามาตรฐานเลยนะครับผม แล้วก็กดเปิดแค่นี้นะ มันจะทำให้รูปภาพเต็มนะครับผม นี่ ทำให้รูปภาพเต็ม ปกติมันจะมีอยู่แค่นี้ มันก็จะตัด มันก็จะตัด มันก็จะเป็นภาพดำ แต่อันนี้มันจะทำให้มันเต็มนะ โอเค นะครับผม เราจะเอา หนึ่งเพลงเนี่ย สีรูปภาพมันจะเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะครับผม ก็คือดีแล้วนะ นี่ครับผม จากนั้นเรามาที่ตรงนี้นะ อันแรกเลยที่เราต้องตัดก็คือ เจ้าส่วนของ สั่นนะครับผม เราจะต้องปรับไปเป็น 93 นะครับ แบบที่ผมสอนไปอันแบบไม่มีเสียงเลย แต่จริงๆก็ 90 ก็ได้ ก็ได้เหมือนกันนะ เอาเฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่นี้ โอเค ก่อนที่เราจะกดบวกเพชรนะ ให้เรามาที่ขนาดแล้วก็ปรับนี้นะ อุ้ยเดี๋ยว เราต้องบวก0นี่ ใช่ เราต้องปรับเป็น0นะครับ ต่อมาให้เราปรับเป็น100นะครับ100 100 120ก็ได้ กำลังพอดีนะครับ แล้วก็ปรับอย่างนี้ ตอนนี้ นี่ประมาณนี้นะ เอ้ยไม่100 100เหรอ แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม100 120ผมว่าเอาสัก200แล้วกันนะ200เดี๋ยวผมเทสให้ว่าเท่าไหร่ขนาดเท่าไหร่พอดี โอเค สรุปแล้วก็คือประมาณ200นะครับ กด3จุดตรงนี้นะ นี่นะครับ นี่กด3จุดตรงนี้ นี่เหลี่ยมมันจะอยู่ข้างๆถังขยะเลยอย่าไปกดผิดนะ กดตรงนี้แล้วก็คัดลอกเอฟเฟกต์ครับผม กดย้อนกลับมา เอฟเฟกต์เหมือนเดิม กดสุ่ม3จุดตรงนี้นะ แล้วก็กดวาง ก็จะมีสั่นมาอีก นะครับ แล้วเราก็กดนะครับผม ให้ตัวนี้มันกลายเป็น0นะครับ0เลย0เป๊ะๆนะครับ อย่าให้มันเลยนะ ก็คือมันนี่มันจะมีเส้นให้อยู่ แล้วก็ปรับตรงนี้นะครับผมให้เป็น60ประมาณนี้ มันก็จะกลายเป็นตูม คือมันจะแบบเอียงไปลงขวา นะครับ มันจะลงขวา แล้วก็ มาที่สีและแสงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาที่การปรับแสงตรงนี้ นะ แล้วก็ปรับให้มันแสงเยอะๆเลยนะครับ แล้วก็ปรับให้แสงน้อยๆ ปรับให้แสงเท่าเดิมก็ได้ แล้วแต่คนนะ แล้วแต่คนชอบ นี่แล้วเราก็มาปรับตรงนี้ ให้มันสวยงามนะครับ เห็นไหม มันจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นแบบนี้ นะครับ แล้วก็เราจะกด Color Effect นะครับ ก็คือเราจะรูปอะไรก็ได้นะ ความยาวความอะไรเท่าไหร่มันก็ ทำได้นะครับ ก็คือมันไม่เกี่ยวกับสภาพของรูปเลยว่ามันจะยาวเท่าไหร่เท่าไหร่คูณเท่าไหร่นะ จะเป็น1คูณ1 16:9เท่าไหร่แล้วแต่เลยครับ ปุ่ม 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 อย่างนี้นะ ซึ่งไอ้ตรงจังหวะที่3เนี่ย เราจะทำการกดบวกนะครับ แล้วก็มาที่บิดเบี้ยววาร์ป นะครับผมแล้วก็กดกระจกเงาอันแรกเลยนะแล้วก็ตั้งค่ามาตรฐานมันก็มีอย่างเดียวแหละ นี่ไหมมันก็จะปรับให้เราเลยนะเราไม่ต้องไปทำอะไร ส่วนอันนี้นะครับอันแรกนะครับเรากดบวกมาอีก อันนี้ใครจะทำหรือไม่ทำก็แล้วแต่นะครับมันแล้วแต่คนชอบ มันอยู่ไหนวะแป๊บนึงไม่ได้ทำนานนะครับ มันอยู่สีป่ะ น่าจะใช่ นี่ นะครับผมเรือนสีสันนะนี่กดเข้าไปเลยแล้วก็ตั้งค่ามาตรฐาน แล้วก็กดมาที่เรือนสีสันนะครับผม กดบวกอันแรกเลยนะ แล้วก็ปรับไป เยอะๆเลย นี่มันจะได้เป็นภาพแบบนี้ นี่เห็นไหม มันจะเป็นภาพแบบนี้แหละให้เราปรับไปเยอะๆเลยก็ได้ ปรับไปเยอะเลย นี่ครับผมแค่นี้ครับผมแค่นี้คือเสร็จแล้วนะก็คือเราเอารูปมาใส่แล้วก็คัดลอกเอฟเฟกต์ได้เลยนะโอเคมาเดี๋ยวผมจะลองเอารูปมาใส่แล้วก็คัดลอกเอฟเฟกต์นะครับ โอเคนะก็ตัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็มัน lag นะก็คือดูยังไม่ค่อยได้อะไรก็กดอัปโหลดไปเลยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็เสร็จแล้วนะโอเคนะ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผมนะมาเดี๋ยวเรามาดูคลิปที่เราตัดกันดีกว่ามันจะเป็นยังไง เห็นคลิปนานๆอย่างนี้ทุกคนอะแบบว่าแบบเอ้ยกูขี้เกียจดูไอ้เหี้ยนี่แม่งตัดนานไม่แจกลิงก์ให้กูหรือไม่งั้นก็ทำวิธีทำเร็วๆกว่านี้ได้ไหมนะบางคนก็อาจจะด่าแต่คลิปนี้ก็มีสาระนะครับผมนะก็คือดูครั้งเดียวตัดเป็นผมเชื่ออะไรมันต้องมีคนตัดเป็นนะครับเพราะว่า ผมตัด EN ได้เพิ่ง3 เดือนผมก็ตัดคลิปนี้ได้โดยที่ไม่ต้องดูคลิปคนอื่นนะ เชื่อผมดิผมดูคลิปนี้เอ้ยไม่ใช่ท่านผู้ชมดูคลิปนี้ไปอย่างน้อยต้องมีคนแบบจำวิธีได้วิธีหนึ่งอย่างน้อยก็วิธีกระตุกละ ผมเป็นคนที่ดูแล้วอะไรจำง่ายนะก็คือแบบดูปุ๊บแล้วจำได้เลยนะนะท่านผู้ชมก็น่าจะเป็นเหมือนกันแหละนะนี่ก็น่าจะจำได้นะครับผมถึงแม้ว่าเอาง่าย ได้ประโยชน์อย่างจากคลิปนี้นะก็น่าจะได้มากได้น้อยก็แล้วแต่คนนะครับผม นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับผมขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับสวัสดีครับผม บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมจะเป็นคลิปอะไร
難しい。